กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่วงที่ตลาดหุ้นเป็นขาลงแบบนี้ ที่ผ่านมาหลายๆคนโยกเงินออกจากตลาดหุ้นเพื่อไปลงในตราสารหนี้เพราะคิดว่ามันเสี่ยงต่ำแต่ที่ไหนได้ติดลบเหมือนกันครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า จริงๆแล้วเราควรจะวางแผนลงทุนในตราสารหนี้กันยังไง ตราสารหนี้เป็นสินทรัพย์ลงทุนที่เสี่ยงต่ำก็จริง แต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ เวลาที่เราเอาเงินไปลงทุนในตราสารหนี้ก็เหมือนกับเอาเงินไปให้คนอื่นเขายืมนะครับ สถานะของเราก็คือเจ้าหนี้ สิ่งที่เราควรจะได้ก็คือดอกเบี้ยและอื่นๆ มีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นเรามาพูดกันถึงเงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากประจำที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตราสารหนี้ชนิดหนึ่งเหมือนกัน เวลาที่เราเอาเงินไปฝากธนาคาร ลูกหนี้ของเราก็คือธนาคารนั่นเองนะครับ ธนาคารมีหน้าที่จ่ายดอกเบี้ยให้กับเรา แต่มาดูกันว่าตอนนี้เขาจะจ่ายดอกเบี้ยให้กับเราเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นดอกเบี้ยเงินฝากของสี่ธนาคารใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นธนาคารเล็กก็อาจจะให้ดอกเบี้ยมากกว่านี้หน่อยหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ลองดูดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแค่นั้นเองถามว่าเยอะหรือไม่เยอะเนี่ยคิดง่ายๆก็คือถ้าเอาเงิน สี่ร้อย บาทไปฝากธนาคารไว้พอครบหนึ่งปีเนี่ยธนาคารก็จะจ่ายดอกเบี้ยให้กับเราหนึ่งบาทนะครับซึ่งมันน้อยมาก แต่ถ้าเกิดลองขยับไปเป็นเงินฝากประจำหนึ่งปีก็ไม่ค่อยจะหนีกันเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า แค่นั้นเองครับถ้าต้องการดอกเบี้ยสูงขึ้นมาหน่อยเราก็ต้องไปลงทุนในตราสารหนี้ที่เรียกว่าพันธบัตรนะครับลูกหนี้ของเราก็คือรัฐบาลนั่นเองรัฐบาลต้องการนำเงินไปพัฒนาประเทศนะครับ พันธบัตรเนี่ยถือว่าเป็นตราสารหนี้ที่เสี่ยงต่ำที่สุดแล้วไม่มีความเสี่ยงเรื่องการผิดชำระหนี้นะครับเพราะว่ารัฐบาลน่าเชื่อถือที่สุดนะครับลองมาดูตัวอย่างพันธบัตรกันนะครับที่ขายกันอยู่ตอนนี้ อันนี้เป็นพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมเพิ่มสุขที่เราสามารถจองซื้อผ่านแอปเป๋าตังในช่วงนี้เลยนะครับถ้าดูรุ่นที่อายุ ห้า ปีเขาจะจ่ายดอกเบี้ยเป็นขั้นบันไดเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับถ้าไปดูไส้ในเนี่ยปีแรกเขาจะจ่ายเราอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีสุดท้ายจะอยู่ที่ สามจุดห้า เฉลี่ยแล้วเนี่ยจะได้ สองจุดเก้า ซึ่งเป็นดอกเบี้ยที่จะถูกหักภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับกว่าจะมาถึงเราจริงๆก็จะเหลือแค่ประมาณ สองจุดห้า แค่นั้นเอง จ่ายดอกเบี้ยทุกๆสามเดือน ครบห้าปีเราก็จะได้เงินลงทุนของเราคืนมานะครับแต่ถ้าเกิดเราเลือกตัวยาวขึ้นอย่างรุ่นอายุสิบปีเนี่ยเราก็จะได้ดอกเบี้ยมากขึ้น มันเหมือนกับว่าถ้ายิ่งให้เขายืมเงินนานๆเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นถูกไหมครับก็ต้องชดเชยด้วยดอกเบี้ยที่สูงมากขึ้นเช่นกัน เห็นแบบนี้เหมือนจะไม่มีความเสี่ยงนะครับ เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีนะความเสี่ยง เขาเรียกว่าความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยนะครับ หรือเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือค่าเสียโอกาสนั่นเอง คือถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น ซึ่งหลังจากนี้มันจะเป็นแบบนั้นแน่นอนนะครับ ก็คือไอ้ตราสารหนี้ตัวใหม่ที่จะออกมาเนี่ยมันจะให้ดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับ วิธีการแก้ก็คือเราปัจจุบันเนี่ยเราก็อาจจะเลือกตัวสั้นๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะครบอายุเร็วขึ้น เราจะได้เงินคืนกลับมาเร็วขึ้น แล้วก็เอาเงินตัวนั้นนะครับ ไปซื้อพันธบัตรรุ่นใหม่ที่ที่ได้ดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าอยากได้ดอกเบี้ยที่สูงกว่านั้นอีกนะครับ เราก็ต้องไปลงทุนในตราสารหนี้ที่เรียกว่าหุ้นกู้นะครับ ลูกหนี้ของเราก็จะเป็นบริษัทเอกชนนะครับ ซึ่งเขาต้องการนำเงินตรงนี้ไปลงทุนในธุรกิจของเขา พอพูดถึงบริษัทเอกชนเนี่ย มันก็จะมีความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเข้ามาก็คือความเสี่ยงในการผิดชำระหนี้นะครับ ซึ่งถามว่าแต่ละบริษัทเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน ให้เราไปดูตรงอันดับเครดิตนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความน่าเชื่อถือของบริษัทที่ออกตราสารหนี้ ถามว่ามีอันดับไหนบ้าง เรามาลองดูกันตามรูปนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือนะครับจะถูกแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม ก็คือ investment grade หรือว่ากลุ่มที่น่าลงทุน ก็จะมีลำดับตั้งแต่ เอ สาม ตัวจนถึง บี สาม ตัวนะครับ ก็คือเป็นโซนสีเขียวด้านบน เครดิตสูงสุดเนี่ย เอ สาม ตัวจะหมายถึงมีความเสี่ยงในการผิดชำระหนี้ต่ำที่สุดละ ดอกเบี้ยที่ได้รับก็จะต่ำเหมือนกันครับ ไม่ได้หนีจากพันธบัตรมากนัก อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มด้านล่างเนี่ย กลุ่มสีแดงจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า speculative grade หรือว่ากลุ่มเก็งกำไร ก็จะเริ่มตั้งแต่ บี สอง ตัวจนถึง ดี เลย ซึ่งไม่มีความสามารถในการจ่ายหนี้คืนนะครับ มันก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้น แต่แน่นอนก็คือต้องแลกมากับดอกเบี้ยที่ได้รับสูงมากขึ้นเช่นกันนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างหุ้นกู้ที่จะมีขายกันปลายเดือนนี้นะครับ อันนี้เป็นของ ที พี ไอ Poline อันดับเครดิตอยู่ที่ บี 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 บวกนะครับ อยู่ในกลุ่มน่าลงทุน ดอกเบี้ยที่เขาให้เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เห็นไหมครับว่าเขาให้ดอกเบี้ยดีกว่าพันธบัตรรัฐบาลเมื่อกี้นะครับ ที่เขาให้แค่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ที่อายุเท่ากันคือ ห้า ปีนะครับ เพราะว่า ที พี ไอ Poline เนี่ยเขามีความเสี่ยงในการผิดชำระหนี้มากกว่ารัฐบาล ก็เลยต้องชดเชยด้วยดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับ อีกตัวเป็นบริษัทสบายเทคโนโลยีครับ อันนี้คือไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ เราก็พอรู้ได้ว่าอยู่ในกลุ่มเก็งกำไร ดอกเบี้ยที่ได้ก็คือ หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียว ทั้งๆที่อายุสั้นกว่าด้วยนะครับ ก็คือเป็นการชดเชยความเสี่ยงที่สูงขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นในการเลือกหุ้นกู้ครับเราไม่ควรที่จะดูแค่ผลตอบแทนอย่างเดียว เราควรจะดูที่อันดับความน่าเชื่อถือประกอบด้วย ถ้าจะให้สบายใจเวลาลงทุนไปแล้วนะก็ควรจะลงในกลุ่มน่าลงทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะได้ผลตอบแทนที่ดีด้วยเนี่ยเราก็อาจจะเลือกในกลุ่มที่มีอันดับประมาณ บี สาม ตัว ซึ่งกลุ่มนี้มันจะมีความเสี่ยงประมาณกลางๆ ผลตอบแทนก็โอเคครับ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะลงในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเก็งกำไร อันเนี้ยเราจำเป็นจะต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วย อย่างน้อยๆเราควรจะรู้ว่าบริษัทเขาทำอะไร และที่สำคัญก็คือเราควรจะแบ่งเงินแค่บางส่วนไปลงเท่านั้นครับ อย่าเอาเงินทั้งหมดไปลง เพราะว่ามันจะเสี่ยงเกินไป อีกวิธีหนึ่งครับสำหรับการลงทุนในตราสารหนี้ก็คือลงผ่านกองทุนรวม ข้อดีคือซื้อง่ายขายคล่องครับ เงินน้อยๆก็สามารถลงทุนได้ โดยสามารถที่จะลงทุนพร้อมๆกันในตราสารหนี้หลายๆตัว โดยที่เราไม่ต้องเลือกเองเลย แต่มันก็จะมีความเสี่ยงอันนึงเพิ่มเข้ามาก็คือความผันผวนของมูลค่าหน่วยลงทุน เนื่องจากเป็นกองทุนรวม จะต้องมีการปิดราคาทุกวัน หรือที่เรียกว่า mark to market นะครับ เหมือนราคาหุ้น เหมือนราคาทองคำแบบนี้ครับ ซึ่งบางวันเนี่ยมันก็จะมีปิดบวกบ้าง บางวันจะมีปิดลบเหมือนกันนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันก็มีความเหวี่ยงแหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เหวี่ยงแรงเท่าหุ้นนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับที่เราเห็นกองทุนตราสารหนี้ติดลบอยู่ในช่วงนี้ก็เพราะว่าทิศทางดอกเบี้ยจะกลับมาเป็นขาขึ้น ตราสารหนี้ที่ออกใหม่เนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนที่มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็เลยเทขายตราสารหนี้ที่ถืออยู่ในปัจจุบันทำให้ราคามันลงมา เพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อตราสารหนี้ตัวใหม่ที่ให้ผลตอบแทนมากกว่านะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าตราสารหนี้ที่มีอายุคงเหลือแบบยาวๆเกินสามปีขึ้นไปเนี่ยมันก็จะลงหนักกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในตราสารหนี้ช่วงนี้ครับถ้าจะลงในกองทุนรวมเนี่ยเราก็ควรจะเลือกกองที่ลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นเป็นหลักนะครับ แต่พอมาเป็นระยะสั้นเนี่ย แน่นอนว่าผลตอบแทนมันก็ก็น้อยเหมือนกันนะครับ มันจะมีอีกความเสี่ยงหนึ่งที่สำคัญกรณีที่กองทุนตราสารหนี้ไปลงต่างประเทศนะครับ ก็คือความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน เพราะว่ากองทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะซื้อขายด้วยสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดเราไปซื้อตอนที่เงินบาทมันอ่อน แล้วก็ไปขายตอนที่เงินบาทมันแข็งเนี่ย มันก็จะทำให้เราขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาลองดูกันว่าตอนนี้ค่าเงินบาทของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าดูตามกราฟเนี่ย ตอนนี้เงินบาทมีทิศทางเป็นอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ดีดขึ้นมาแตะแถวๆสามสิบห้าบาทต่อดอลลาร์ ถ้าเราซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนหน้าโน้นนะครับ เราก็จะได้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เข้าซื้อตอนนี้เลยเนี่ย มันก็จะดูมีความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดเราอยากจะปิดความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนออกไปเลยเนี่ย เราก็ต้องไปเลือกกองทุนที่มีนโยบายในการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินด้วยนะครับ หรือไม่งั้นเราก็เลือกที่จะลงทุนในกองไทยที่ซื้อขายกันด้วยเงินบาทไปเลยจะดีกว่านะครับ ที่เล่ามาทั้งหมดจะขอยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นสองกองนะครับ ที่มีความแตกต่างกัน เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับ เรามาดูตามรูป กองแรกที่เห็นนะครับ เป็นเส้นสีน้ำเงินคือกอง ที เอ็ม บี ที เอ็ม กองนี้จะเป็นกองตราสารหนี้ระยะสั้น อายุไม่เกินหนึ่งปี กองนี้จะไม่มีความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน เพราะว่าลงแค่ในไทย ซื้อขายด้วยเงินบาทนะครับ และความเสี่ยงเรื่องของอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นก็มีน้อยด้วย เพราะลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้น แต่ผลตอบแทนมันก็น้อยมากเหมือนกันนะครับ อีกกองหนึ่งอ่ะที่แตกต่างออกไปก็คือ ยู จี ไอ เอส เส้นสีเหลืองๆเนี่ยก็คือลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกเลย แต่ก็หนักไปทางตราสารหนี้อเมริกา ซึ่งตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าดอกเบี้ยเขาอยู่ในช่วงขาขึ้น มันก็จะไม่ได้ส่งผลดีกับกองตราสารหนี้แน่นอนครับ และยิ่งไปกว่านั้นกองนี้ต้องบอกว่าลงในตราสารหนี้ระยะกลาง อายุเฉลี่ยอยู่ในช่วง หนึ่งถึงห้า ปีด้วย มันก็เลยทำให้ราคายิ่งผันผวนเข้าไปใหญ่นะครับ ถ้าเรามาดูตรงความเสี่ยงเรื่องค่าเงินของกองนี้ต้องบอกว่าเขาก็มีการป้องกันความเสี่ยงไว้ด้วย แต่ก็ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบบ้างเหมือนกัน แต่ก็ไม่เยอะมากครับ กลยุทธ์การลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ช่วงนี้นะครับ ก็คือมีไว้สำหรับพักเงินในช่วงที่ตลาดหุ้นเป็นขาลง โดยจะเน้นไปที่กองตราสารหนี้ไทย และมีอายุสั้นๆนะครับ จะขอยกตัวอย่างกูรูพอร์ตอันนึงของ Finnomena นะครับ ชื่อว่าพอร์ต เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ กองเนี้ยมีการปรับล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา คือเขาลดสัดส่วนหุ้นอเมริกาลงจาก ยี่สิบห้า เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มสัดส่วนในกอง ที เอ็ม บี ที เอ็ม จาก ห้า เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเขามีมุมมองว่าตลาดหุ้นอเมริกาน่าจะมีทิศทางเป็นขาลงหลังจากนี้นะครับ ถามว่าโยกมาอยู่ในตราสารหนี้กองเนี่ยเขาอยากได้ผลตอบแทนจากกองนี้ไหม คำตอบก็คือไม่นะครับ ไอ้ที่โยกมาเนี่ยก็คือแค่พักเงินไว้ก่อนนะครับ พอวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดตลาดหุ้นมันกลับมาดีเนี่ยเขาก็จะขายกองนี้ออกไปแล้วก็กลับมาซื้อกองหุ้นแทน ซึ่งการทำแบบนี้มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุน เวลาที่ตลาดมันเป็นขาลง มันก็จะลงไม่เยอะนะครับ แต่เวลาที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาจะทำแบบนี้ทุกๆสามเดือน ด้วยผลตอบแทนคาดหวังอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลงทุนกันยาวๆเนี่ยไอ้พอร์ตเนี่ยมันก็จะช่วยให้เงินของเราโตมากกว่าการที่เราไปลงทุนในตราสารหนี้อย่างเดียวเยอะเลยนะครับ สุดท้ายมาสรุปกันนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการผลตอบแทนสัก สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ จากการลงทุนในตราสารหนี้ช่วงนี้ เราต้องลงทุนโดยตรงในพันธบัตรหรือว่าหุ้นกู้เอกชนเองนะครับ โดยเลือกให้อายุมันสอดคล้องกับแผนการใช้เงิน ไม่ว่าจะเป็น สอง ปี สาม ปี หรือ ห้า ปีก็แล้วแต่นะครับ สำหรับตราสารหนี้ที่ออกใหม่ ที่จะให้ผลตอบแทนมากกว่า อันนั้นไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่า ผลตอบแทนขนาดนี้จะให้ไปคาดหวังจากการลงทุนในกองทุนที่เป็นตราสารหนี้ช่วงนี้ต้องบอกว่า มันไม่สามารถคาดหวังได้นะครับ กองทุนตราสารหนี้ช่วงนี้ ให้ก็ทำหน้าที่เป็น เป็นที่พักเงินไปก่อนแล้วกันนะครับ รอให้วันหนึ่งที่ดอกเบี้ยกลับมาเป็นขาลง ถึงตอนนั้น กองทุนตราสารหนี้ถึงจะกลับมาน่าสนใจลงทุนกันอีกรอบครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่นำมาเล่าให้ฟังกันวันนี้ หวังว่าเนื้อหาจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุน ให้สามารถจัดสรรเงินลงทุนได้อย่างเหมาะสม กับสถานการณ์ที่ตลาดหุ้นเป็นขาลงแบบนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ